Next step. Next generation. Next revolution. Next value. Next culture.
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วง The KM Next นะคะ อย่างที่เกริ่นกันไว้เมื่อสักครู่นะคะ ว่าเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ PWA HRD Next นะคะ การพัฒนาคนกปภ.อย่างยั่งยืนค่ะ ก็จะมีผู้มาให้ความกระจ่างในหัวข้อนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับ นายวิรยุทธ์วงรักษานะคะ หัวหน้างานแผนและพัฒนาหลักสูตร สวัสดีค่ะพี่เดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียกพี่เดียวนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ฮะ
การพัฒนาคนของกปภ.อย่างยั่งยืนเนี่ยค่ะ จะต้องทำอย่างไรบ้าง เราจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนคะพี่เดียว
ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยก็กวพเนี่ยก็ได้มีการวางแผนการพัฒนาไว้นะฮะเป็นคล้ายๆ
ค่ะ
master plan นั่นแหละนะฮะซึ่งเราก็จะล้อไปกับ วิสัยทัศน์แล้วก็ทิศทางองค์กรนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมาคุยถึง 5 องค์ประกอบนะครับ 5 องค์ประกอบที่จะนำไปสู่จุดนั้นนะฮะ โดยหลักๆเนี่ยการพัฒนาคนกพอย่างยั่งยืนเนี่ยเรามองว่ามันต้องประกอบด้วยการมีส่วนร่วมนะฮะการมีส่วนร่วมของผู้คนที่หลากหลายนะฮะรวมถึงรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บนฐานของการลงมือทำนะฮะ
ค่ะ
เน้นการปฏิบัติแล้วก็การเข้ามาของเทคโนโลยีนะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง 5 หัวข้อตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ไล่เรียงกันไปนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ก็มาเริ่มกันที่
ส่วนแรก
ส่วนแรกเลย
นะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องทิศทางและตำแหน่งทางยุทธศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
ส่วนนี้เนี่ย เราก็ นำทิศทางและตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ขององค์กรเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับเพื่อที่จะว่าเราจะได้ก้าวไปร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปี ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการทบทวนแล้วก็มีการจัดทำแผน ทิศทางยุทธศาสตร์ของกวพนะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าตัวนี้เราทำร่วมกับม.เกษตรนะครับซึ่งมีการระดมความคิดเห็นของผู้บริหารของเรานะฮะรวมถึงพนักงาน
ค่ะ
จากทั่วทั้งองค์กรเนี่ย มาทำภายในปีหนึ่งเนี่ยก็มีผลงานออกมาแล้วนะฮะซึ่งทิศทางต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเส้นทางเดินเนี่ยอย่างที่สไลด์ถัดไปเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเส้นทางเดินว่าปีนี้จะทำอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราเห็นชัดๆในปี 69 เนี่ยทิศทางองค์กรนี่จะบอกว่าเราจะเน้นในเรื่องของดิจิตอลนะฮะ
อืม
ส่วนนี้ก็จะเป็นการนำเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามานะครับ2 ปีถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของดิจิตอลรวมถึงก็มีการเตรียมการในเรื่องของความยั่งยืน ซึ่งประกอบด้วยในส่วนของการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆของเราเนี่ย การพัฒนาธุรกิจที่หลากหลายขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะมีการเตรียมพร้อมไปพร้อมกันนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ยุทธศาสตร์ที่เราจัดทำไว้ในเบื้องต้นเนี่ยก็จะมี4องค์ประกอบ ซึ่งเดี๋ยวจะไม่ลงรายละเอียดในที่นี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะก็ แต่หัวใจของมันจริงๆเนี่ยหัวใจ ที่จริงที่เราต้องเปลี่ยนแล้วกัน
ค่ะ
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของระบบนิเวศการเรียนรู้นะฮะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งถ้าเราพูดถึงระบบนิเวศเนี่ยบางทีเรานึกถึงความหลากหลายทางชีวภาพอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ส่วนมากเราจะคุ้นกับคำนั้นมากกว่าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็มีสัตว์ป่ามีแหล่งน้ำมีแสงอาทิตย์อะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
ระบบการนิเวศการเรียนรู้ตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะก็การฟูมฟักของการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่หลากหลายเข้ามาซึ่งเดี๋ยวหัวข้อถัดไปเนี่ยเราจะได้ลงรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ในหัวข้อเป็นส่วนประกอบถัดไปใช่ไหมคะพี่เดียว
ใช่ครับใช่
ค่ะส่วนประกอบถัดไปก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยี
เป็นระบบนิเวศการเรียนรู้และการพัฒนาก่อน
ระบบการเรียนรู้ค่ะ
ครับครับตัวนี้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ได้ค่ะ
ระบบการนิเวศการเรียนรู้ของประปาเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มองเป็น3ส่วนหลักนะฮะ
ค่ะ
ส่วนแรกก็จะมีเรื่องของผู้คนผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเดิมทีที่เรามองเรื่องของการพัฒนาเนี่ยจะมองเรื่องของฝ่ายบุคคลนะกองฝึกอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ซึ่งต่อไปเนี่ยบทบาทตรงนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มบทบาทของผู้บังคับบัญชา ที่ดูแลเนี่ยผู้จัดการหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จะมาช่วยกันในการสร้างการเรียนรู้ขึ้นมาการพัฒนาคนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองก็เป็น self learning นะฮะส่วนนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ
อืม
รูปแบบการเรียนรู้นะครับรูปแบบการเรียนรู้ก็
อืม ค่ะ
เราจะคุ้นเคยในส่วนของ 70 20 10 คำนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็
คุ้นเคย
อาจจะไม่คุ้นมั้งนะฮะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงคือ70เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสัดส่วนที่มีประสิทธิภาพในการเรียนรู้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เราเชื่อว่าคนเราเนี่ย 70% ที่ได้ผลในการเรียนรู้เนี่ยเกิดจากการลงมือทำ นะฮะนี่คือ 7
อ๋อเป็นเหมือนภาคปฏิบัติที่เราทำงานอยู่ในทุกๆวัน
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
ค่ะเราก็จะเรียนรู้ เรียนรู้จากตรงนั้นได้
ใช่ตรงนี้เนี่ย
ในส่วน70%
เป็นทั้งสัดส่วนที่เยอะที่สุดแล้วก็ได้ผลที่สุด
อืมค่ะ
นะฮะ เราเรียนรู้ทุกวันแล้วก็เขาเชื่อว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าได้ลงมือทำเนี่ยมันจะเกิดการพัฒนาที่ได้ผลและยั่งยืนที่สุด
ค่ะ
ครับในตัวนี้เราเรียก70อีก20เนี่ย20เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพูดคุยนะฮะ
อ๋อก็คือการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างผู้ปฏิบัติงานกับผู้ปฏิบัติการหรือว่าจะเป็น
การพูดคุย ใช่ครับใช่
จากผู้บังคับบัญชาถ่ายทอดมา
ครับ
ก็คือแลกเปลี่ยนกันระหว่างบุคคลกับบุคคลใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับรวมถึงการ ในส่วนของการประชุมสัมมนาด้วยซึ่ง
อืม
หลังๆเนี่ยเราพยายามที่จะ
ค่ะ
ส่งเสริมให้มีการประชุมสัมมนาในส่วนของผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์วิศวกรนะฮะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับระบบจัดซื้อจัดจ้างพัสดุต่างๆเนี่ย กฎหมายต่างๆเราก็พยายามส่งเสริมให้มีการประชุมสัมมนาประจำปีกันนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี
อืม
ก่อนหน้านั้นดั้งเดิมเนี่ยก็จะมีเรื่องของ Morning Talk อะไรประมาณนี้ก็จะมีการพูดคุยกันเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนกันตรงนี้เป็น 20 นะฮะ
ค่ะ
ส่วน 10% แบบดั้งเดิมเนี่ยก็ยังคงอยู่นะฮะ 10% แบบดั้งเดิมมันก็ยังคงอยู่แต่ว่ามันจะเพิ่มในส่วนของ
ค่ะ
การ เขาเรียกว่าการผสมผสานในด้านการเรียนรู้
ค่ะ
ภาษาฝรั่งเขาเรียก blend learning นะฮะ blend ก็คือ
อ๋อ
มาผสมกันนะฮะจะเห็นว่าหลักสูตรเราตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีในส่วนของที่เป็นห้องเรียนแบบดั้งเดิมด้วยนะฮะ
อ่า ค่ะ
แต่ก็จะมีการให้ e-learning
ค่ะ
นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็น streaming ก็เรียนสดๆประมาณนี้ก็นำเทคโนโลยีมาช่วยรวมถึงการมีการมอบโปรเจกต์การให้ทำงานร่วมกันต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็จะพยายามเสริมเข้าไปว่าแม้แต่ในการหลักสูตรแบบดั้งเดิมที่เราเรียกว่า
ค่ะ
10% informal เนี่ยก็จะมีการเรียนรู้แบบผสมผสานเข้าไปด้วยครับฮะ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ ครับ
ค่ะพี่เดียว
ในส่วนนี้ฮะ
<laughs> ค่ะแล้วก็ ในส่วนประกอบส่วนระบบการเรียนรู้ก็มีเท่านี้ใช่ไหมคะ
อยากเสริมอีกนิดนึงนะฮะตอนนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ย
ค่ะ
อย่างปีนี้เนี่ยเราก็มีการที่จะเพิ่มความหลากหลายในการเรียนรู้มากขึ้นนะฮะอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยเราพยายามเพิ่มสัดส่วนในส่วนของที่เรียก
ค่ะ
e-learning แล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะคุยกันอีกถัดไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เรามีโครงการปีนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างคู่มือการสอนงานมาตรฐานนะฮะสอนงานมาตรฐานสำหรับกพสาขานะครับไม่เป็นงานผลิตจ่ายจัดเก็บอำนวยการเนี่ยเราก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับคนใหม่ๆเข้ามาตรงนี้ก็จะมีโครงการอยู่นะครับฮะ
อืมค่ะ แล้วก็ในส่วนองค์ประกอบถัดไปไหมคะพี่เดียว
ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่มาสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนานะครับในส่วนนี้เนี่ยก็
ที่ ค่ะ
จะมี3ส่วนหลักนะฮะส่วนแรกเนี่ยเราก็ ปรับปรุง ระบบ KMIM นะฮะ
ค่ะ
ของประปาเนี่ยเดิมทีมีอยู่แล้วตัวนี้ก็จะทำให้มันดีขึ้นนะฮะซึ่งก็จะเริ่มเนี่ยภายใน กุมภาเนี่ยคิดว่าน่าจะเริ่มได้นะฮะก็จะทำให้มันทันสมัยขึ้น
อืม อ่า
ใช้งานง่ายขึ้นนะฮะ
ค่ะซึ่งเดิมก็มีหลากหลายความรู้อยู่แล้วใช่ไหมหลายๆหัวข้อ
ครับครับ ใช่ฮะ
ค่ะก็คือสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ใน
ครับ
KM
ครับรวมถึง
ค่ะ
ถ้าสไลด์ถัดไปเนี่ยเราก็จะลง ราย เหมือนระบบ KMIM เนี่ยมันจะประกอบด้วย การจัดการความรู้เนาะของ KM เนี่ยส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยการจัดการนวัตกรรมส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่อยู่ในส่วนนี้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ e-learning
อ๋อ e-learning ค่ะ
นะครับ e-learning นะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง e-learning มีทั้งเราปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พัฒนาขึ้นเองนะฮะโดยร่วมมือกับม.เกษตรศาสตร์เนี่ยก็จะพัฒนาหัวข้อในส่วนที่ว่ามันไม่มีข้างนอกอะนะฮะอย่างเช่นเรื่องของการผลิตน้ำการควบคุมคุณภาพน้ำนะฮะการควบคุมน้ำสูญเสียต่างๆเนี่ยเราก็ทำเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะไปอยู่ใน
ค่ะ
e-learning ของใหม่นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งเราทำเองนะฮะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้ บริการจากข้างนอกนะครับ e-learning ก็ หลักๆก็จะเป็นพวก Skill Lens นะฮะ Skill Lens แล้วก็ Studio นะครับรวมถึง Future Skill นะครับซึ่งเป็นผู้ให้บริการภายนอก
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เพิ่ง kick off กันไปก็อาจจะทุลักทุเลกันหน่อยนะครับแต่ว่าเชื่อว่าตัวนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นช่องทางอีกตัวหนึ่งในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับพนักงานได้นะครับฮะ
ค่ะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะในการเรียน e-learning จาก สถาบันภายนอกซึ่งอาจจะมีส่วนเสริมในส่วนที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ ครับใช่ฮะใช่ฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
อีกตัวหนึ่งที่มุ่งมั่นมากก็จะเป็นเรื่องของ ที่เรียก VR นะฮะเรื่องของ
อืม
เทคโนโลยีเสมือนนะครับ
ค่ะ
แบบจำลองการผลิตน้ำนะฮะต้องไปเก็บถังคลอรีนอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ดำเนินการอยู่นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังดำเนินการต่อเนื่องซึ่งคิดว่าตัวนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเข้ามาช่วยในการเรียนรู้โดยเพิ่มความปลอดภัยให้พนักงานมากขึ้นนะฮะ อย่างเช่น
อ๋อ ค่ะ
พวกแก๊สคลอรีนอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องไปอบรมหน้างานละนะฮะมาสร้างแบบจำลองก่อน
ค่ะ
แบบจำลองตัวนี้ก็จะใส่แว่นอะไรเงี้ยดูทันสมัยหน่อยนะฮะตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จภายในปีนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะสะดวกปลอดภัยแล้วก็น่าจะต้องไปได้ประหยัดเวลาไม่ต้องเดินทางไปถึงสถานีผลิตน้ำคุณก็สามารถเรียนรู้วิธีการผลิตน้ำได้จาก VR นี้นะคะ
ฮะ ใช่ครับ ครับ ใช่ฮะ ครับฮะ ครับ
แล้วก็ <chuckles> ในหัวข้อถัดไปค่ะพี่ เดี่ยว
อีกส่วนหนึ่งที่เราอยาก จะมาสื่อสารในที่นี้ก็คือว่าการพัฒนาตามเส้นทางสายอาชีพนะฮะก็ถ้าพูดง่ายๆคือว่าคนเราเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ในเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ลง ค่ะ
ก็จะมีเส้นทางระบุไว้อย่างคร่าวๆแล้วกันนะฮะว่า2แรกเนี่ย2ปีแรกต้องทำอะไรต้องพัฒนาอะไรบ้าง
ค่ะ
2ปีถัดไปต้องทำอะไรบ้าง จนถึงจุดแยกจุดหนึ่งที่มันจะแยกเพิ่มเข้ามาคือว่าโอเคแหละเส้นทางหนึ่งเนี่ยคุณต้องไปทางหัวหน้างานผู้บริหาร
ค่ะ
นะครับอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยซึ่งทาง ฝ่ายบุคคลของเราเนี่ย ทำมานานแล้วแหละก็คือเส้นทางสายอาชีพ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์นะครับวิศวกร สถาปนิก นักประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเพิ่มเส้นทางเพื่อที่จะรักษาความเชี่ยวชาญของกลุ่มคนนั้นๆไว้นะฮะก็เส้นทางตัวนี้เนี่ยก็ต้องมีระบบต้องมี
ค่ะ
ระบบเพื่อที่จะสร้างคนกลุ่มนี้ขึ้นมาให้มีความแข็งแกร่งนะฮะก็จะมีรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายแน่นอนนะฮะตรงนี้ก็อยากจะสื่อสารด้วยเหมือนกันว่า เป็นส่วนสำคัญตัวหนึ่งที่จะมีการผลักดันในอนาคตครับฮะ
อืม ก็เข้ามาอยู่ในองค์กรแล้วคุณก็จะมีเส้นทางสายอาชีพที่ชัดเจนเราจะวางแผนไว้ให้เลยใช่ไหมคะว่า
ครับ ครับ
ในเข้ามาช่วงแรกทำอะไรบ้างช่วงถัดไปทำอะไรบ้างเพื่ออยู่ในเส้นทางสายอาชีพของตนเอง
ใช่ครับ ใช่ครับต้องไป โคกับ กลุ่ม เขาเรียกสมาคมวิชาชีพ
อา
สมาคมวิชาชีพอย่างเช่น
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ก็จะมีพวกสมาคมพวกนี้ ตรงเนี้ยคนของปภก็ต้องไปสอบใบคล้ายๆใบ cer อะฮะ
ค่ะ
คล้ายๆใบ cer เพื่อให้ได้มาเพื่อที่จะยืนยันว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ในระดับที่เป็นสากลจริงๆนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็เป็นที่ยอมรับในการสายอาชีพของตนเองนะคะที่สายที่บางสายอาชีพจะต้องมีการสอบ
ใช่ครับใช่ ครับ ใช่ครับใช่ฮะ
ค่ะอย่างเช่นบัญชีอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นผู้ตรวจสอบผู้ตรวจบัญช
ครับผมฮะ ผู้ตรวจ ใช่ครับฮะ
ี ค่ะ
ฮะ
ค่ะแล้วก็พอจะนึกภาพกันออกแล้วเนาะ
ฮะ
ในเส้นทางสายอาชีพค่ะ แล้วก็ในหัวข้อถัดไปค่ะองค์ประกอบถัดไปค่ะพี่เดียว
ส่วนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในภาพกว้างๆว่า next เนี่ยถัดไปเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะมีสิ่งใดที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของการพัฒนาคนนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากส่วนของที่เราคุยกันในเบื้องต้นแล้วเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเราก็อยากจะให้การเรียนรู้เนี่ยมันไม่น่าเบื่อเกินไปนะฮะก็จะเป็น ถ้าเป็นตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น game based learning
อ๋อ ค่ะ
Game based learning ก็คือว่าจะเอากลไกของเกมเนี่ยเข้ามาช่วยในการเรียนรู้พัฒนา
ค่ะ
นะฮะก็อย่างเช่นว่าโอเคแหละ game based เนี่ยก็คือเป็นฐานเกมแล้วกันนึกถึงคนเล่นเกมอะไรมาเนี่ยก็จะ มีรางวัลให้นะฮะ
ค่ะ
เรียนรู้แบบวันละนิดวันละหน่อยนะฮะมีการแข่งขันกันนะฮะแล้วก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ตรงนี้เนี่ยก็คงต้องเอากลไกพวกนี้เข้า
ค่ะ
มาช่วยในการเรียนรู้ซึ่งคิดว่าจะเหมาะกับคน รุ่นใหม่ๆแล้วกัน <laughs> คนรุ่นใหม่ๆที่ว่าการเรียนรู้เนี่ยไม่สิ้นสุดแล้วก็มีการแข่งขันแล้วก็มีการ
ค่ะ
มีรางวัลให้นะฮะมีตรงนี้กลไกพวกนี้ในอนาคตเนี่ย เราวางแผนว่าจะเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้
อืมค่ะเป็นแรงเสริมเป็นแรงจูงใจในการเรียนรู้
นะครับ ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะในการแบบเข้าไปแล้วต้องทำภารกิจทำ mission ให้สำเร็จถ้าทำสำเร็จคุณมีรางวัลนะ
ใช่ครับใช่ใช่ โอเคครับ
คุณได้ผ่านด่านถัดไปนะ
ครับผม
อะไรประมาณนี้มันก็จะท้าทายความสามารถมากขึ้น
ครับผม ครับ
ทำให้คนรู้สึกแบบตื่นเต้นตื่นตัวในการเรียนรู้มากขึ้นนะคะ
ใช่ฮะก็อยากจะให้กระปรี้กระเปร่าในการเรียนรู้แล้วก็ เก็บเล็กเก็บน้อยเป็น micro learning อะไรไปครับฮะตัวนี้ฮะ
อ๋อแบบนี้นี่เองนะคะก็น่าสนใจมากๆค่ะ
ครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเรียกว่า เป็น simulation นะฮะ Simulation เนี่ย Simulation Based Learning นะฮะตัวนี้เนี่ยซึ่งเราก็ทำอย่างที่บอกแล้ว VR ของเราเนี่ยทำแล้วคล้ายๆกันแต่นอกเหนือจากตัวนี้เนี่ยเรานึกถ้าเราเห็นชัดเจนเนี่ยเรื่องของแพทย์นะฮะแพทย์กับนักบินอะไรเงี้ยเราเห็นชัดว่าตัวนี้เนี่ยจะมี
ค่ะ
Simulation เข้ามานะฮะของประปาเองเนี่ยก็เริ่มทำแล้วแหละแต่อนาคตเนี่ยจะมีมากขึ้นในส่วนของหลากหลายขึ้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาษาไทยไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเรียกสถานการณ์จำลองแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
นอกเหนือไปจากทางด้านเทคนิคที่เป็น VR ไปซ่อมท่อไปคอเลนเงี้ยก็จะมีในส่วนของพวกกึ่งเกมจำลองสถานการณ์นะฮะสถานการณ์ว่า ในเชิงจัดการเนี่ย ตอนนี้หลายๆมหาวิทยาลัยก็ทำแล้วนะฮะในเชิงจัดการเนี่ยถ้าเกิด
ค่ะ
อย่างเช่นน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ย
อ๋อ
เราจะทำอะไรนะฮะตรงนี้จะเป็นสถานการณ์จำลองนะฮะตรงนี้เนี่ยในอนาคตก็จะเป็นรูปแบบนี้เข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือจากการถอดบทเรียน
ฮะ
ในสถานการณ์ต่างๆแล้วก็นำมาทำเป็น Case Study ให้ลองได้ไป
ใช่ครับใช่
ทำดูนะคะว่าคุณจะแก้ปัญหาเมื่อปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างไร
ใช่ครับ ครับครับใช่ฮะ
ค่ะ
นะฮะอีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายที่เรา มุ่งมั่นที่จะทำนะฮะในส่วนของ
ค่ะ
เรื่องของการพัฒนาคนเนี่ย เป็นเรื่องของสถาบัน ประปาวิวัฒน์นะฮะสถาบันประปาวิวัฒน์ซึ่งเราจะคุ้นเคยกับคำว่า
ค่ะ
Academy นะฮะ Academy ก็คือ
ค่ะ
PWA Academy เนี่ยตัวนี้นะฮะสถาบันประปาวิวัฒน์ตัวนี้เนี่ยก็ปีนี้ก็ ปีที่ผ่านๆมาก็มีการระดมความคิดเห็นนะฮะแล้วก็จะทำแบบจำลองมาแล้วนะฮะหลายๆรูปแบบว่าจะเป็นบริษัทแยกบริษัท ภายใต้กอพ.หรือว่าอะไรเนี่ยรูปแบบธุรกิจจะทำอะไรบ้างตัวเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของคล้ายๆพวกสถาบันถ้าเรานึกถึงพวกนี้เรานึกถึงสถาบันปัญญาภิวัฒน์ที่ผลิตคนให้กับเซเว่น
ค่ะ อา
ที่ผลิตคนให้เซเว่นแต่ตรงเนี้ยก็จะผลิตคนให้กับกพ.สาขา
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยรวมถึงผลิต คนให้กับระบบประปาของประเทศด้วยซึ่งตอนนี้โฟกัสท่านผู้ว่าบอกให้โฟกัสไปที่ท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ที่เขามีประปาอบต.เทศบาลตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ในการสร้างการเรียนรู้ในส่วนของ ระบบประปาด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับตรงนี้ปีนี้ก็มีการ จ้างที่ปรึกษาเข้ามาเพื่อที่จะให้ออกแบบให้หน่อยว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นยังไงสถาบันประปาวิวัฒน์เนี่ยควรจะทำเองไหมหรือว่าควรจะแยกออกไปต่างหากหรือควรจะสร้างเป็นสมาคมให้
อืม ค่ะ
ส่วนต่างๆเข้ามีส่วนร่วมด้วยตรงนี้เนี่ยสถาบันตรงนี้ก็จะมีการ ให้ที่ปรึกษามา มาออกแบบและประเมินความคุ้มค่า แล้วก็จะความ
ค่ะ
ชัดเจนมากขึ้นนะฮะตรงนี้ก็หลักๆวันนี้ก็คงจะมีในส่วนประมาณนี้น้องออย
ค่ะ
มีข้อเสนอแนะอะไรไหมอะไรว่า <laughs> หรือว่ามีคิดว่าน่าจะ มีคำถามอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาคนนะฮะ ครับ
อ๋อค่ะก็ทางกบอก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นใช่ไหมคะ
ครับใช่ฮะ
ก็สามารถนำเสนอได้นะคะค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ครบถ้วนใช่ไหมคะพี่เดี่ยวสำหรับ
ครบถ้วนครับ
การพัฒนาคนกปภอย่างยั่งยืนนะคะ PWA HRD Next นะคะก็คือโดยภาพรวมก็คือจะให้ทุกท่านมีส่วนร่วมแล้วก็มีรูปแบบที่หลากหลายนะคะบนการลงมือทำ
ครับ
นำมาทำแล้วก็รวมถึงนำเทคโนโลยีมาใช้ด้วย
ครับใช่ฮะ
ค่ะก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เดี่ยวมากๆนะคะ
ครับ
ที่นำความรู้ตรงนี้มาให้เราได้ทราบกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามชมมาถึงณเวลานี้นะคะแล้วก็ขอบคุณช่างเทคนิคค่ะพี่อูพี่ปัดพี่สลันนะคะแล้วก็เราสองคนค่ะจะต้องลาไปก่อนนะคะพบกับรายการเสียงตามสาย
ครับ
PWA Channel ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ